หางานวันนี้ สวัสดีครับ
บริษัทสยามแอดมินิสเทรทีฟ แมเนจเม้นท์ จำกัด รับสมัครพนักงานทำความสะอาด รายละเอียดงาน รูปแบบงานเป็นงานประจำ จำนวนที่รับ ยี่สิบ ตำแหน่ง สถานที่ปฏิบัติงาน กรุงเทพมหานคร เขตวังทองหลาง เขตปทุมวัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท วันหยุดวันอาทิตย์ เวลาทำงาน เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา หน้าที่ความรับผิดชอบ ดูแลรักษาความสะอาดอาคาร ดูแลเครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ คุณสมบัติเพศหญิง อายุ สิบแปดถึงสามสิบหก ปี ระดับการศึกษาต่ำกว่า ม หก ขึ้นไป สวัสดิการ ค่าตอบแทนพิเศษ ประกันชีวิต ค่าทำงานล่วงเวลา ประกันสังคม สวัสดิการอื่นๆ ฌาปนกิจสงเคราะห์ สหกรณ์ออมทรัพย์ ประกันอุบัติเหตุ สนใจสมัครงานตำแหน่งงานนี้ กรุณาติดต่อคุณศินีรัตน์ ขอบเพชร เบอร์ผู้ติดต่อ ศูนย์แปดสี่ เจ็ดห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ศูนย์หก หรือจะสมัครผ่านทางเว็บ jobbkk ดอท คอม ข้อมูลติดต่อทางบริษัทตามที่โชว์นี้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวรับสมัครงานครับ